ข่วงบัลลังก์กล้องมือถือที่ดีที่สุด confirm จากหลายสำนัก Galaxy S23 Ultra ใหม่กับ 6 เหตุผลที่คุณห้ามพลาด 1. ซูมได้100เท่า คราวนี้มาพร้อมกับกล้อง 200 ล้านพิกเซล และเซ็นเซอร์ที่ขนาดใหญ่กว่าเดิม จาก 1 ต่อ 1.33 นิ้ว เป็น 1 ต่อ 1.3 นิ้ว ที่จะช่วยให้การรับแสงทำได้ดีขึ้นทำให้คุณภาพสวยคมชัด และยังคงคุณภาพหลัง crop ต่อ Night Mode ที่เป็นที่เลื่องลือกันในรุ่นก่อน รุ่นนี้พัฒนาไปอีกขั้น โดย Samsung ได้พัฒนาเทคโนโลยี Adaptive Pixel เป็นการรวม 16 พิกเซลเล็กเป็น 1 พิกเซลใหญ่ทำให้การถ่ายภาพในที่แสงน้อย มีความสว่าง อิ่มสี และคมชัดมากขึ้นไปอีก 3 ในส่วนของการถ่ายวิดีโอ Samsung ยังคงทำได้ดี ความคมชัด 8K แต่รอบนี้เขาพัฒนาระบบ VDIS หรือ Video Digital Image Stabilization ทำให้การถ่ายวิดีโอนิ่งขึ้นสั่นน้อยลง 4 มาดูหัวใจหลักที่ขาดไม่ได้กันก่อนดีกว่า S23 Ultra มาพร้อมกับ Snapdragon 8 Gen 2 ประมวลผลเร็วที่สุดในตระกูลนี้ตั้งแต่มีมา และ 5 เมื่อประมวลผลได้เร็วขนาดนี้มีข้อดีคือเครื่องร้อนช้าลงตามไปด้วยทำให้แบตเตอรี่อยู่นานขึ้น แถมจอสว่างสู้แสงแดดแรงแค่ไหนก็เอาอยู่ แล้วก็มือถือคุณถ่ายกันชัดไหม